สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงสามสิบห้านาที พี่เปาไปโรงเรียนเนาะวันนี้แม่กี้ก็เลยต้มจับฉ่ายเหมือนเดิมครับ เพราะพระโอเขาเป็นคนจีนเนาะ เขาก็มาอยู่อีสานเขาก็อยากกิน อันนี้ดูสูตรตาม YouTube นะคะ ต้มมาได้น่าจะเป็นสิบครั้งแล้ว ฝีมือก็ไม่ได้คงที่หรอกแต่ทำเป็นแล้ว เพราะแม่กี้ทำกับข้าวไม่เป็นนะ นี่ครับต้องมาเรียนรู้เอาตอนอยู่บ้านเหลืองเนี่ยครับ นี่ครับ น่ากินไหมเพื่อนๆ หมูต้องต่อนใหญ่ๆหน่อยนะค่อยแซ่บ เพราะว่าถ้าหมู หมูต้มนานนี่ตุ๋นไว้ตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะ มันก็จะเล็กใช่ไหมคะก็ได้ทำต่อนใหญ่ๆ แต่เช็คดูแล้วเมื่อกี้เช็คดูแล้วคือ มันนิ่มแล้วครับ เดี๋ยวสักเที่ยงค่อยปิด นี่ครับ ต้มแล้วน้ำมันจะยุบนะครับ และอีกเมนูหนึ่งครับเพื่อนๆ นี่เมื่อกี้ต้มตีนไก่ไว้นะครับ นี่ นี่ครับ เพราะอะไรเมื่อกี้ยังไม่กินข้าวเช้านะเพื่อนๆ นี่ต้มตีนไก่ เพราะว่าอยากกินตำส้มตำนี่ครับ ใส่นมจีน ตำนมจีนใส่ตีนไก่นะคะ เพื่อนๆตำพริกไปแล้วนี่ครับนี่ตำพริกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ป้าโอกินข้าวเรียบร้อยแล้ว กินเมนูอื่นนะ แต่เมนูนี้มันยังไม่ได้ที่เท่าไหร่ ตุนไปครับ นี่ครับและอันนี้ก็สักครึ่งชั่วโมงให้มันดูว่าตีนมันได้หรือยัง ให้มันร่วนๆนะคะเพื่อนๆ นี่นะ ก็ไปตำใส่นมจีนเนาะเพื่อนๆ วันนี้นึกอยากกินก็เลยทำนี่ มา น่ากินไหม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ